เขาว่าเป็นโรค NCD รักษาไม่ง่ายไม่รู้จริงไหม
ทานยาอยู่ไม่รู้ต้องทานตลอดชีวิตไหม
อยากหยุดยาเบาหวานไม่รู้ทำปรือที
ผมเชื่อว่านะครับใครก็ตามที่ได้ฟังคุณหมอบอกว่าคุณเป็น NCD ทุกคนเกิดความกังวลหมดครับหลายๆคนนะครับคิดถึงอย่างเดียวว่าหลังจากป่วยแล้วเป็นแล้ว หมอกับยาเท่านั้นที่จะช่วยได้ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ สุขภาพเป็นของประชาชนสุขภาพเป็นของเราเองเราสามารถจัดการปัญหา NCD ด้วยตัวเราเองได้ และทำให้เห็นแล้วนะครับที่สุราษฎร์ธานีว่าเราสามารถรักษากลุ่มโรคนี้ได้ด้วยตัวเราเองโดยที่มีกระบวนการทางระบบบริการสุขภาพทางแพทย์และทีมของแพทย์ทั้งหมดเป็นพี่เลี้ยงให้เรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่อง NCD
สิ่งที่โรงพยาบาลในสุราษฎร์ธานีเราปรับเปลี่ยนนะครับ ทุกวันนี้ สิ่งใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้ามาในระบบของการดูแลผู้ป่วย NCD ที่เรียกว่า Smart NCD เลยก็คือ ตั้งแต่ต้นทางการลดผู้ป่วยต้องทำให้เข้มข้นมากขึ้นเราต้องให้ความหวังกับคนไข้แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับทุกคนในระบบบริการว่า NCD หายได้สามารถลดยาได้สามารถหยุดยาได้ อันนี้เรากำลังทำอยู่ครับ
Smart NCD นะคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือเป็นกระบวนการในการดูแลคนไข้ที่เราเพิ่มขึ้นมาจากกระบวนการการดูแลทั่วไปนะคะเพื่อที่ว่าตอบโจทย์ในการทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะดูแลควบคุมน้ำตาลตัวเองควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้จนนำไปส่งผลไปถึงการที่เขาควบคุมโรคได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เขาก่อนนะคะมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะซึ่งโดยอาศัยผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะเมื่อก่อนเราจะสั่งอย่างเดียวแต่อันนี้เนี่ยเราอาศัยความร่วมมือกับคนไข้นะคะให้คนไข้เรียนรู้พร้อมที่จะทำไปร่วมกันไม่บังคับซึ่งในผลลัพธ์ของทั้งสามร้อยกว่าคนนี้ค่ะมีคนไข้ที่ลดยาได้แล้วสองร้อย กว่าคนนะคะและหยุดยาแล้วเนี่ยประมาณสามสิบรายด้วยกันโรคเบาหวานโรคความดันไม่จำเป็นต้องทานยาไปตลอดชีวิตนะคะถ้าเขาปรับเรื่องแนวคิดได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เขาเห็นถึงความหวังแล้วก็การปฏิบัติตัวที่มีประโยชน์ก็สามารถที่จะหยุดยาได้ก็การเข้าสู่ภาวะโรคสงบนั่นเอง
ตอนนู้นไปปราบความดันมันจะร้อยแปดสิบ ผมหมอแนะนำให้เข้าไอ้คลินิก เอ็ม ซี ดี ใช่ไหมซึ่งพอตอนนี้นั้นอาการมันมันดีขึ้นนะคุณหมอเริ่มลดยา ให้แล้ว อนาคตนั้นป๋าอยากจะหยุดยา ไม่ต้องมากลับมากินแล้วนะ
ระบบบริการสุขภาพที่ดีที่สุดคือระบบบริการสุขภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนต้องย้อนกลับมาดูว่าคนใต้เรามีอัตลักษณ์อะไรของเรา อัตลักษณ์เหล่านี้สะท้อนผ่านมาทางวิถีชีวิตผ่านมาทางจารีตประเพณีผ่านมาทางวัฒนธรรมผ่านมาทางคำสอนของบรรพบุรุษต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการทำงานเราต้องขยับร่างกายอยู่ตลอดเวลาวิถีชีวิตของการกินเรากินอาหารเราปลูกข้าวได้เองในภาคใต้เรามีอาหารต่างๆที่เราทำเรามีอาหารทะเลสดเรามีต่างๆวิถีชีวิตของเรา ดังนั้นนะครับถ้าเราผนวกของสุขภาพกับวิถีชีวิตหรือ spiritual ตรงนี้เราจะสามารถที่จะดึงให้คนใต้เห็นคุณค่าของตัวเองสิ่งเหล่านี้นะครับสุราษฎร์ธานีเราได้เรียนรู้เราได้จัดการสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเริ่มจากการที่จะสร้างศักยภาพให้คนคนไข้ที่ป่วยหรือคนที่ไม่ป่วยก็แล้วแต่เห็นคุณค่าของตัวเองเห็นศักดิ์ศรีของตัวเองศักดิ์ศรีของเราศักดิ์ศรีของคนใต้ว่าเป็นศักดิ์ศรีที่เราต้องจัดการได้ด้วยตัวเอง เราสามารถเราทำได้เองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะเกิดคุณค่าของความได้แรงของคนใต้ที่กินอาหารที่เราปลูกเองทำเองแล้วก็สร้างสุขภาพด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็น Key of Success ในการที่จะทำให้สุราษฎร์ธานีเราปรับเปลี่ยนเป็นวิถีชีวิตที่ป้องกันและก็รักษากลุ่มโรค NCD